สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้พบกับผมนึก Trader Home อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้มีเพื่อนๆเราเข้าร่วมกิจกรรม 7 วิดีโอผ่านทางกลุ่มของ Facebook นะครับ เพื่อนๆที่พลาดกิจกรรมครั้งนี้ไปเนี่ยผมจะมีการประกาศเรื่องการเข้าร่วมกิจกรรมในรอบต่อไปผ่านทางหน้าเพจของเรา ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมกด Set Notification On แล้วก็ See First ไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งต่อไป วันนี้ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงวิธีการค้นหาเทรนด์หรือแนวโน้มในสไตล์ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เรามาดูความหมายของเทรนด์ใน Dow Theory ก่อนนะครับ Trend exists until definitive signals prove that they have end ความหมายของเทรนด์คือราคาจะขึ้นจนกว่ามันจะไม่ขึ้น ซึ่งถ้าดูจากรูปราคาก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะไม่ขึ้นก็คือสิ้นสุดเทรนด์ขาขึ้น และมันก็จะเริ่มลงก็คือเริ่มต้นเทรนด์ขาลง พอมันลงมันก็จะลงไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะไม่ลงก็คือสิ้นสุดเทรนด์ขาลง และก็เริ่มต้นเทรนด์ขาขึ้นใหม่ ผมสรุปให้เพื่อนฟังง่ายๆอีกครั้งนะครับ หลักการมองเทรนด์แบบง่ายๆ คือ การจับคู่เทียบกันระหว่าง High และ Low ใหม่อันล่าสุด เทียบกับ High และ Low เดิมอันก่อนหน้านี้ ถ้าผลเปรียบเทียบออกมาแนวเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆก็จะมองเห็นเทรนด์ที่ชัดเจน เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ รูปแบบที่ 1 ของโครงสร้างราคาที่ชัดเจนก็คือเทรนด์ที่ชัดเจน เพื่อนๆจะเห็นการยกตัวขึ้นและลงของ High และ Low ไปตามแนวโน้มเรื่อยๆนะครับ หลักการมองเทรนด์แบบง่ายๆก็คือ การจับคู่เทียบกันระหว่าง High และ Low อันใหม่ล่าสุด High ใหม่ล่าสุด และ Low ใหม่ล่าสุด เทียบกับ High และ Low ก่อนหน้านี้ ถ้าผลการเปรียบเทียบออกมาแนวเดียวกัน เพื่อนๆก็จะมองเห็นเทรนด์ที่ชัดเจน เรามาดูที่รูปกันนะครับ ตลาดขาขึ้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะครับ High ใหม่เทียบกับ High เดิม ก็จะเป็น High ที่ยกตัวสูงขึ้น Low เก่าเทียบกับ Low เดิมก็จะเป็น Low ที่ยกตัวสูงขึ้น หรือเราจะเรียกว่า Higher High กับ Higher Low ก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆเห็น Higher High Higher Low ไปเรื่อยๆเนี่ย อันนั้นก็คือนิยามของเทรนด์ขาขึ้น ส่วนเทรนด์ขาลงเป็นยังไงครับ จุดสูงสุดอันใหม่เทียบกับจุดสูงสุดอันเก่า และจุดต่ำสุดอันใหม่เทียบกับจุดต่ำสุดอันเดิม สังเกตว่าจะมีการลดตัวลงเรื่อยๆ ลักษณะนี้เพื่อนๆก็จะเห็นเป็น downtrend หรือเทรนด์ขาลง แล้วเราจะได้ประโยชน์อะไรจากช่วงที่ตลาดมีเทรนด์หรือมีแนวโน้มที่ชัดเจนได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นตลาดขาขึ้นเนี่ย เพื่อนๆก็ทำการ buy หาโอกาส buy นะครับ อาจจะ buy จุดนี้ก็ได้ แล้วก็รอราคาให้วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิดออเดอร์ buy เพื่อนๆก็จะได้กำไร ในทางตรงข้ามถ้าเป็นตลาดขาลง เพื่อนๆก็อาจจะหาโอกาสเปิดออเดอร์ sell สมมุติว่าเปิดตรงนี้ รอให้ราคามันลงไปเรื่อยๆ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเพื่อนๆก็ปิดออเดอร์ sell เพื่อนๆก็จะได้กำไรจากการ sell ในครั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันวิธีการหาเทรนด์ในสไตล์ของ Trader at Home นะครับ วิธีการที่ผมใช้ในการมองหาเทรนด์แบบที่ 1 คือผมใช้ indicator ซึ่ง indicator ที่ใช้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก moving average RSI แล้วก็ CCI ส่วน line chart ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของกราฟนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ โอเคครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ สมมติอันแรกเราใช้ indicator ใช่ไหมครับ ผมก็เลือกมาที่ moving average แล้วก็เลือกเป็น exponential ผมเซตเป็น period 55 นะครับ กดโอเคครับ เพื่อนๆก็จะมองเห็นละว่า ราคาเคลื่อนที่อยู่บนหรืออยู่ล่างของเส้น moving average ยกตัวอย่างเช่นบริเวณนี้ราคาอยู่ด้านบนเส้น moving average ผมก็มองเป็นเทรนขาขึ้น มองหาโอกาส buy ไปเรื่อยๆ พอราคาทะลุเส้น moving average มาเนี่ย ผมก็มองเป็นเทรนขาลง มองหาโอกาส sell ไปเรื่อยๆ นี่คือการใช้ moving average ในการหาเทรนนะครับ อันถัดมาถ้าเกิดไม่อยากใช้ moving average บางทีผมก็ใช้เป็น line chart ง่ายๆเลย เพื่อนๆลองดูด้วยสายตาก็น่าจะพอมองออกแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถมองด้วยสายตา เพื่อนๆก็จะพอคาดเดาได้ว่าช่วงนี้เป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลง ยกตัวอย่างเช่นช่วงบริเวณนี้ กราฟเป็น line chart เนี่ยก็ยกตัวขึ้นเรื่อยๆ บริเวณนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้น ส่วนพอเริ่มต้นบริเวณนี้ก็มีการลดตัวลงเรื่อยๆ บริเวณนี้ก็เป็นเทรนขาลง เดี๋ยวเราลองมาดู indicator อีกตัวหนึ่งนะครับ RSI ผมใช้ RSI เซตค่าไว้ที่ period 14 นะครับ กดโอเค เพื่อนลองสังเกตดูนะครับ บริเวณเดียวกันคือช่วงที่เราพิจารณาก่อนหน้านี้คือบริเวณนี้ใช่ไหมครับ RSI ตัดขึ้นเหนือเลเวล 50 ผมมองเป็นเทรนขาขึ้น RSI ตัดลงต่ำกว่าเลเวล 50 ผมมองเป็นเทรนขาลง เทรนขาลงสมมุติจุดนี้นะครับ RSI ตัด 50 ลงมาละ ผมก็เริ่มมองกราฟว่าผมจะหาโอกาส sell ณบริเวณนี้ละ บริเวณที่ RSI อยู่ต่ำกว่า 50 ผมก็จะมองหาโอกาส sell เรื่อยๆเลยเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้นิดนึงนะครับ บริเวณนี้ผมก็มองหาโอกาส sell พอ RSI เริ่มตัดขึ้น บริเวณนี้คือเป็นช่วงที่ RSI เริ่มตัดขึ้นใช่ไหมครับ จุดนี้คือ RSI ตัดขึ้น ผมก็เริ่มมองหาโอกาส buy ประมาณบริเวณนี้ผมก็มองหาโอกาส buy นะครับ นี่เป็นตัวอย่างการใช้งาน RSI ในการมองหาเทรนด์นะครับ และ indicator ตัวสุดท้ายที่ผมใช้คือ Oscillator แล้วเลือกมาที่ Commodity Channel Index หรือ CCI นะครับ ผมเซตเป็น period 55 โอเค บริเวณเดียวกันนะครับ ผมลบอันนี้ทิ้งก่อน ผมบอกว่าผมใช้ CCI ในการหาเทรนด์บริเวณนี้จุดนี้เป็นจุดที่ CCI ตัดขึ้น เหนือ level 0 เซต level 0 ไว้นะครับ คู่กับ CCI CCI ผมเซตไว้ที่ 55 พอ CCI ตัดขึ้นผมมองเป็นเทรนขาขึ้นละ บริเวณนี้ผมก็มองเป็นเทรนขาขึ้นมาเรื่อยๆ ผมมองหาโอกาส buy นะครับ พอ CCI เริ่มตัดลงบริเวณนี้ จากบริเวณนี้นะครับ ผมก็เริ่มมองหาโอกาส sell นะครับ สีน้ำเงินคือผมมองหาโอกาส buy เนื่องจาก CCI ตัดขึ้นอยู่เหนือเลเวล0ส่วนสีแดงผมมองหาโอกาส sell เนื่องจาก CCI ตัดลงต่ำกว่าเลเวล0โอเคครับ เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆที่ผมใช้ indicator ในการช่วยมองหาเทรนด์ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกแบบหนึ่งที่ผมใช้ในการหาเทรนด์นะครับ นอกเหนือจาก indicator ผมใช้ ตัวนี้ครับ High และ Low ซึ่งอ้างอิงตามทฤษฎี Dow Theory นะครับ การลากเส้นเปรียบเทียบโครงสร้างราคา เรามาลองดูตัวอย่างกัน เปิดมาที่กราฟนะครับ ผมเลือกกราฟเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาเลือก indicator ที่ชื่อว่า Zigzag แล้วก็เปลี่ยนสีไป Indicator Zigzag เนี่ย ปกติผมใช้เป็นค่า 853 เพื่อนๆสามารถใช้ค่าอื่นก็ได้นะครับ พอดีค่านี้เป็นค่าที่ผมใช้เป็นประจำ กดโอเค ผมให้เพื่อนๆเลือกใช้ Indicator Zigzag เพื่อมาหาจุด High และ Low ทำให้เพื่อนๆมองเห็น High และ Low ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราลองมาดูกัน สมมุติว่าผมเริ่มพิจารณาตั้งแต่ตอนนี้นะครับ นี่คืออดีต เราจะเริ่มพิจารณาหาโอกาส buy หรือ sell ตั้งแต่หลังจากเส้นแดงขึ้นไปนะครับ โอเค ผมก็มาเปรียบเทียบก่อน สิ่งที่ผมต้องทำอันดับแรกคือ ผมต้องมองหา high แป๊บหนึ่งนะครับ ที่ Trendline นะครับ เพื่อนๆให้ติ๊กคำว่า lay ออก เส้นมันจะเป็นแค่เส้นสั้นๆอย่างนี้ เอาใหม่อีกทีนะครับ ผมมองหา high ใหม่เทียบกับ high เดิม และหา low ใหม่เทียบกับ low เดิม โอเค เพื่อนๆมองเห็นอะไรครับ higher high และ higher low จากทฤษฎีดาวที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆฟังไปก่อนหน้านี้ high ยกตัวขึ้นเรื่อยๆ และ low ก็ยกตัวขึ้นเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะรอหาโอกาสในการเข้า buy ตอนนี้ผมเปิดที่ time frame 4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ในสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ย สัปดาห์นี้นะครับ ผมจะมองหาโอกาส buy ก็แล้วแต่เทคนิคละว่าเพื่อนๆจะใช้เทคนิคอะไร แต่ว่าโอกาสที่เราจะมองในสัปดาห์นี้เราจะมองโอกาสเป็นโอกาส buy โอเค เราลองมาดูอีกทีนะครับ หลังจากจบสัปดาห์นี้ เรามาดูโครงสร้างราคากันอีกครั้งนะครับ ใช้ low ใหม่คือ low นี้เทียบกับ low เดิมนะครับ high ใหม่เทียบกับ high เดิม โครงสร้างราคาก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ higher high และ higher low โอเค สัปดาห์นี้ ผมก็ยังมองหาโอกาส buy อยู่เหมือนเดิมโอเคนะครับ เราลองดูตัวอย่างถัดไปแล้วสัปดาห์ถัดมาล่ะครับ ผมเทียบโครงสร้างราคาต้องเป็นจุดนี้แล้วนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะพิจารณาเป็นของสัปดาห์นี้ว่าเราจะเข้า buy หรือ sell ผมเทียบโครงสร้างราคาที่ผมเห็นได้ชัดคือ low ใหม่เทียบกับ low เดิมและ high ใหม่เทียบกับ high เดิม สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผมมองเห็นเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เหมือนเดิม สัปดาห์นี้ผมจะมอง buy ใช่ไหมครับ คือจริงๆแล้วผมอาจจะเข้าผมมองโอกาส buy แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้คืออะไร หลังจากเปิดสัปดาห์มาไม่นานประมาณสัก 1 2 3 4 5 5 6 แท่ง เกิด low ใหม่ขึ้นมา สิ่งที่ผมทำคือผมเทียบ low ใหม่กับ low เดิม เทียบ low ใหม่กับ low เดิม โอเค high เป็น higher high ใช่ไหมครับ แต่ low เป็น lower low lower low เป็นแนวโน้มที่ชัดเจนไหมครับ ไม่ชัดเจนครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลง เพราะฉะนั้นเราจะรอให้ราคาทำโครงสร้างราคาให้เราดูใหม่อีกครั้งทำ high และ low ใหม่ ซึ่งพอผ่านมาสักพักหนึ่งบริเวณนี้ เพื่อนเพื่อนๆก็จะเห็นว่าราคาทำ high ใหม่ขึ้นมาแล้ว เราย้าย high มาเทียบกันนะครับ high ใหม่เทียบกับ high เดิม ตอนนี้เป็น lower high low ใหม่เทียบกับ low เดิมก็เป็น lower low จากจุดนี้นะครับบริเวณนี้ผมจะมองหาโอกาส sell ละ เพราะโครงสร้างราคาเปลี่ยนไปละหลังจากเส้นสีฟ้าผมจะเริ่มมองหาโอกาส sell แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้ผมก็รอ sell ตามกลยุทธ์หรือเทคนิคที่ใช้ โอเค อีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ จบสัปดาห์นี้ ผมจบสัปดาห์ จบสัปดาห์นี้นะครับ เรากำลังพิจารณา สัปดาห์ต่อไปว่าเราจะเทรดยังไง โอเค จบที่สัปดาห์นี้โครงสร้างราคาที่ผมเห็นก็ยังเป็นเหมือนเดิม พอเริ่มต้นสัปดาห์ไป 1 แท่ง 2 แท่ง 3 แท่ง ผมเริ่มเห็น low ใหม่เลยใช่ไหมครับ ผมเอา low ใหม่ไปเทียบกับ low เดิม ซึ่งก็คือ low นี้เทียบกับ low นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ lower high และ lower low ผมพิจารณาหาโอกาสเข้า sell ผมเข้า sell ใช่ไหมครับ พอผ่านมาถึงวันนี้ โครงสร้างราคาเปลี่ยนไปคือมี high ใหม่เกิดขึ้น ผมก็ย้ายการเทียบมาเป็น high high ใหม่เทียบกับ high เดิม ก็ยังเป็น lower high และ lower low ผมก็ยังมอง sell อยู่ โอเคไหมครับ แล้วพอผ่านมาถึงจุดนี้ล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมเห็น low ใหม่ low ใหม่เทียบกับ low เดิมกลายเป็น higher low แต่ตรงนี้เป็น lower high เป็นโครงสร้างแบบขาขึ้นหรือขาลงครับ ชัดเจนไหมครับ คำตอบคือไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ ถ้าไม่ชัดเจนทำยังไง ให้เพื่อนๆตีเส้นแนวนอนที่ high ล่าสุด และ low ล่าสุด มองดูว่าราคาหลังจากนี้ราคา break ขึ้น ที่ break high ล่าสุดขึ้นไป หรือว่า break low ล่าสุดลงมา ถ้า break high ล่าสุดขึ้นไป ให้เพื่อนๆมองหาโอกาส buy ซึ่งพอจบแท่งนี้นะครับ ราคา break high ล่าสุดใช่ไหมครับ เราจะมองหาโอกาส buy ละแต่สังเกตนะครับ พอ break ปุ๊บมันกลับตัวเลย เรายังไม่ทันได้ buy เลย ไม่ว่ากลยุทธ์ไหนก็ไม่มีโอกาสได้ buy ใช่ไหมครับ ราคา break high ล่าสุดขึ้นไป มองหาโอกาส buy เริ่มมองหาโอกาส buy นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าเข้า buy เลย มองหาโอกาส buy บริเวณนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพอ break ขึ้นไปปุ๊บมันก็กลับตัวลงมา แล้วก็ break ลงมา พอราคา break low ล่าสุดลงมา เรามองหาโอกาส sell แล้วครับ เส้นสีฟ้าเส้นล่าสุด ราคาเบรกลงมาใช่ไหมครับ เราจะมองหาโอกาส sell ละ ซึ่งเราจะมาได้ sell บริเวณนี้ครับ ถ้าเป็นใช้เทคนิคการกลับตัวเพื่อนๆก็จะเข้า sell ได้บริเวณนี้โอเคนะครับสำหรับตัวอย่างการใช้ High และ Low เพื่อหาโครงสร้างราคาตามทฤษฎีดาว ผมแสดงให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่าผมใช้ High และ Low เพื่อหา โครงสร้างราคาเพื่อบอกเทรนด์ในการเข้าซื้อหรือเข้าขายได้ยังไงนะครับ ไงเพื่อนๆลองไปทดลองดูนะครับ ติดปัญหาอะไรเพื่อนๆสามารถถามผมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับ โอเค 2 อย่างผมสรุปอีกครั้งนะครับ ผมหาเทรนด์โดยใช้แบบที่ 1 คือใช้ indicator แบบที่ 2 คือผมลากเส้นแล้วก็หาเอง เราลองมาดูประโยชน์ของการค้นหาเทรนด์นะครับ ข้อ 1 คือ Big Name Moving การที่เพื่อนๆเทรดตามเทรนด์เนี่ยเป็นการเทรดตามกระแสของรายใหญ่ เหมือนกับเราเป็นเหาฉลามครับ เราเกาะติดไปกับปลาฉลาม ปลาฉลามไปทางไหน เราก็มีอาหารกินอยู่ตลอดเวลา เปรียบเสมือนเราตามรายใหญ่ไป เราก็สามารถสร้างกำไรได้ตลอดเวลา ข้อ 2 No matter what your strategy ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เทคนิคอะไรเข้าตรงไหน เพื่อนๆก็ยังมีโอกาสชนะมากกว่าแพ้อยู่ดี ถ้าเทคนิคของเพื่อนๆดีเข้าถูกจุด ราคาจะวิ่งไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วเลยครับ แต่ถ้าเทคนิคเพื่อนๆไม่ดีเนี่ย สุดท้ายราคาก็วิ่งไปในทิศทางที่เพื่อนๆเปิดออเดอร์ไว้อยู่ดี แต่อาจจะได้กำไรน้อยลงหรือว่าช้ากว่ากรณีที่เพื่อนๆมีเทคนิคที่ดี ข้อ 3 Fish Pond นะครับ ให้จินตนาการถึงเวลาเพื่อนๆไปตกปลานะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการจับปลาเนี่ย เพื่อนๆจะไปที่บ่อที่มีปลาเยอะๆ หรือเพื่อนๆจะเลือกไปในบ่อที่ไม่ค่อยมีปลา เหมือนกันครับ การเทรดตามเทรนด์เนี่ย มันทำให้เพื่อนๆมีโอกาสจับปลาได้มากขึ้น มีโอกาสได้ pip มากขึ้น ราคาวิ่งได้เยอะได้เร็วมากขึ้น ข้อ 4 price structure การเทรดตามเทรนด์เนี่ยทำให้เรามองเห็นโครงสร้างราคาที่ชัดเจน อย่างที่ผมโชว์ให้เพื่อนๆดูไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าผมใช้โครงสร้างราคาคือ high และ low ในการหาเทรนด์ทำให้ผมมองเห็นชัดๆเลยว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไง เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องมือเนี่ยในการเข้าออเดอร์เนี่ยก็ทำได้ง่ายขึ้น อาจจะใช้เป็น reversal หรือเป็น stochastic ในการกลับตัวก็ได้เหมือนกัน เพื่อนๆจะเข้าไปในจุดที่ทำกำไรได้มากขึ้น แล้วก็ stop loss สั้นกว่าปกติ ข้อ 5 นะครับ currency pair selection ก็คือถ้าเพื่อนๆดูเทรนด์เนี่ยเปรียบเทียบกัน 3 หรือ 4 คู่เงิน คู่เงินไหนที่มีเทรนด์ชัดเจนเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกเทรดในคู่เงินนั้น โอกาสที่จะทำกำไรแล้วก็พอเข้าออเดอร์ปุ๊บราคาวิ่งก็จะมีมากกว่าคู่เงินอื่นๆ วันนี้ผมได้แสดงวิธีการหาเทรนด์ในรูปแบบต่างๆ ที่ผมใช้อยู่เป็นประจำให้เพื่อนๆดูกันแล้วนะครับ หวังว่าเพื่อนๆสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากวิดีโอนี้ไปพัฒนาแล้วก็ลองทดสอบปรับเปลี่ยนตามกลยุทธ์ที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ